Blackpink in your area.
skill แรกก็จะเป็นกันธาตุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปักแดงเอ้ยปักแดงพ่อนี่มันดาบแดง การอัพ skill อาชีพดาบนะครับ อันดับอย่างแรกนะหมุนหมุนอัพขั้นสุดนะ ต่อไปทุบทุบขั้นสุดยอดเหมือนกันนะ บางคนก็อัพขั้นหนึ่งแล้วแต่เลย สะบัดสะบัดนี่เป็นขั้นหนึ่งนะ ปักดำก็จะขั้นสุดยอดนะครับ skill แทงอัพขั้นหนึ่งพอนะไอ้เฮียมใช่ครับ สุดยอดไอ้สักกูเห็นหลายคนเลยไอ้เฮียมนี่ดูตามภาพเลยโอเคนะ อันนี้จะเป็นการเรียงตัด5 skill นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นหมุนทุบ สะบัดปักแทงโอ้โหตามภาพนะ ตามภาพขวามือนะ ต่อไปจะเป็นการสอนเดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill แล้วเดินนะ skill แล้วเดิน เราต้องฝึกบ่อยๆอ่ะเราไปตีกับตัวกากๆในภาพนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวกากๆนะครับ ดาบกากๆที่ผมเอาไว้ฝึกตัดเล่นนะ เอาแบบ พวกกะโหลกเงี้ยยืนเฉยๆให้ผมตัดเล่นนะคือแบบเขาสวนไม่ได้ไงเขาเลยมายืนเล่นผมก็จะเป็นเทคนิค แบบคนเพิ่งเล่นนะ ผมจะกด คลิกขวาค้างไว้นะ แล้วก็กดจะเป็นแบบจะตัดง่ายอ่ะคลิกขวาค้างไว้นะ ลองไปฝึกตัดดูกับตัวกากๆเนี่ยไอตัวเนี้ยมันชอบยืนหน้า S อ่ะไปกดเลยหน้า S อ่ะไม่ต้องกลัว แม่งกะโหลกไปฝึกตัดกับมันนะแม่งกากเกินของจริงอ่ะกากของจริง นี่ก็จะเป็นการเรียง skill เอาไว้วอลนะโอเคนะครับ ตามภาพ